ก็โอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง อาเวฟ Racing กันด้วยนะทุกคน วันนี้ก็คือเราจะมาทำการแจกทรงน้องแดงจี๊ดนะครับ ก็คือหลังจากคลิปก่อนที่เราลงไปนะครับ ที่เราอัปเดตว่าเราได้ทำทรงแว้นนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแจกทรงให้ทุกคนดูนะครับ เผื่อใครแบบว่าอยากดูทรงน้องแดงจี๊ดที่ว่าทรงแว้นมันเราทำยังไงนะครับผมแล้วก็เราแบบเพิ่มเติมแต่งอะไรอะไรอะไรใหม่หรือเปล่านะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนี่นะครับ ก็คือจะเป็นแดงจี๊ดของเรานะครับนี่สภาพก็จะเป็นทรงแว้นนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบเชงแล้วทุกคนนะเพราะว่าเราเบื่อวัยรุ่นทรงเชงอะครับทุกคนนะ โคตรแอคนะครับนะเดี๋ยวผมเขียนออกไปให้ดูเลยแล้วกันนะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวทุกคนเราจะเข้ามาดูทรงกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทรงรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือยังไม่แว้นเต็มระบบเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่า arm เรายังใช้เป็น arm ย่นอยู่นะครับแล้วเราก็ยืดออกนะครับ อาจจะพูดแบบตกไทยนิดนึงทุกคนไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผม ส่วนดุมหลังเราก็ยังใช้เป็นดุมย่อเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าหาตั้งแบบใส่ดุมเดิมอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ใส่เบรกหลังใส่อะไรให้มันครบนะครับ ทุกคน ตอนนี้ขนาดแบบว่ามีแค่เบรกหน้ามันยังเบรกไม่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเห็นไหมเรายังใช้น็อตพอตอยู่เลยนะครับเนี่ย ทรงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน มันจะดูข้างหลังมันจะดูโล่งๆเพราะว่าเราใส่ดุมย่อนะครับ เดี๋ยวถ้าไว้มีตังค์เราก็จะซื้อดุมเดิมมาใส่นะครับ มันน่าจะสวยกว่านี้ทุกคนเพราะว่า อันนี้ผมคิดว่ามันโล่งไปนะครับนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแจกทรงกันเลยนะครับ ทุกคนมาเข้ามาใกล้ๆนี่ทุกคนนะ ข้างหน้าเห็นข้างหน้าไหมเห็นไหมเห็นอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็คือจะเป็น ขอบ 1.2 นะครับ สีชมพูแล้วก็ยาง 45/90 อันนี้ไม่ใช่แก้มเตี้ยนะทุกคนจะเป็นพวกยางไอยางใหญ่ทุกคนเป็น 45/90 นะครับ เป็น เขาเรียกแก้มสูงนะครับ ทุกคนนะ มันก็จะเต็มๆประมาณนี้นะครับผมทุกคน ส่วนบางคนก็ไม่ใช่ทรงกดนะครับ จะเป็นทรงเดิมๆ standard เลยนะครับนี่ อันนี้ก็ <laughs> คือเราตัดแผงคอทุกคนเราเสียดายมากเลยนะทุกคน เพราะว่ามัน เราทำกับทรงนี้ใช่ไหมมันที่จริงมันจะมีน็อตขันตรงนี้นะ มันจะมีน็อตขันใส่แผงคอนะครับ บางคน แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันผิดพลาดนะครับ เราปลดล็อก skin ไง เราก็ได้แบบได้ใช้ หนวดกุ้งรัดนะครับผม ก็จะรัดประมาณนี้นะทุกคนนะ เห็นไหมในกล้องเห็นไหมเข้ามาดูใกล้ดิ นี่ ก็จะรัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปสอนใส่บางคนอาจจะแยกไปที่หลังอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทุกคน โอเค ส่วนโช้คเราก็ใช้เป็นใส่เป็นโช้คเดิมนะครับ ตอนแรกทุกคนสังเกตไหมที่ว่าแต่ก่อนผมจะใส่เป็นไอโช้คกึ่งกระบอกทุกคนนะ ก็คืออันนั้นผมได้ทำการตัดตรงซีลออกนะครับเพื่อโหลดให้มันสุดนะครับโหลดให้มันต่ำมันก็เลย นั่นแหละมันก็เพราะว่าเราทำทรงนี้ไง มันก็เลยต้องได้ยกสูงใช่ไหมผมก็เลยทำการใส่โช้คเดิมคืนนะครับผมทุกคน ส่วนปั๊มก็ยังเป็นปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มแต่ก่อนเลยน็อตก็น็อตเลดนะครับผมน็อตพวกจานก็ <laughs> น็อตพอร์ตเห็นไหมโคตรเท่นะครับผมทุกคน สายก็เป็นสวิตช์นะครับ นี่สวิตช์นะครับ สวยดีนะครับ สายสวิตช์แล้วก็ดุมก็ยังเป็นดุมเจาะเหมือนเดิมนะครับ อาจอนาคตเราอาจจะใส่ล้อแดงนะครับ น่าจะสวยของเอสตองนะครับ ทุกคนนะ ถ้าแบบเอสตองฟังคลิปนี้ก็เข้าได้นะครับทุกคน <laughs> นั่นแหละ ข้างหน้าก็มีประมาณนี้นะครับผมแผงคออะไรก็ตัดนะครับแล้ว ว่ะเราลืมบอกสเต็ปโหลดหน้านี่ว่ะอันนี้ก็คือเราตัดแผงคอนะครับ ตัดแผงคอแล้วก็โหลดลงประมาณครึ่งแกนนะครับ แกนโช้คเดิมๆเลยนะครับ โหลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัดแผงคอก็ดีอีกอย่างนะทุกคนก็คือมันโหลดต่ำได้เยอะนะครับ แล้วก็มันเขาเรียกอะไรมันระยะเด้งมันเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าเราโหลดได้เยอะด้วยนะครับ มันจะไม่ชนแผงคอนะครับทุกคนนะโอเคข้ามมาดูฝั่งนี้ข้ามมาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นมือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์ ที่จริงเราก็ใส่นานแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือเราใส่แบบว่า <coughs> เราอยากทำเฟี้ยวคลัตช์มือไงเราแอคไงทุกคนนะ สีก็ชุดสีก็สีแดงเหมือนเดิมนะครับน็อตก็เก็บจากข้างบ้านนะทุกคนนะเห็นไหมสีก็ประมาณนี้ครับ เริ่มซีดหมดแล้วครับ เหลือแค่มีโอที่ยังแบบพอดูได้นะครับทุกคน <laughs> มีโอก็เห็นไหมจอดประมาณนี้ เมื่อคืนฝนก็ตกนะครับ ก็ตากฝนไปนะครับผมทุกคน โอเค มาดู เครื่องนะครับ เครื่องบล็อกตัวนี้ก็เป็น53มิลนะครับทุกคนทรงแว้น53นะเคยเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะครับทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องที่เราทำมาก็ยังไม่ได้ไล่เลยนะทุกคนนะก็ นั่นแหละ เราก็ทำมาขี่ๆไปนะครับ แคมพวกแคมเคิมอะไรสปริงบงสปริงบาลก็ยังใช้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเรายังไม่อยากไปทำเครื่องอะไรให้มันมากไง เพราะว่า ช่วงนี้มันไม่มีทริปอะทุกคนก็เลยแบบทำขี่ไปก่อนนะครับ ไว้วันเวลาที่มีทริปเดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันทีหลังแล้วกันนะครับผมทุกคนลืมก้านเบรกนี่มาดูก้านเบรกครับ ก็คือเป็นโดมิโนนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรวะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทุกก้านหรือเปล่านะ ที่ว่าใส่แล้วพอเปิดสวิตช์แล้ว ไฟเบรกหลังมันค้างนะทุกคนเหมือนมันเป็นกับตัวไอ้สต็อปเบรกตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันเป็นก้านว่ะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นที่ก้านเบรกนะครับ ผมว่าจะหาซื้อก้านเดิมมาใส่แหละเพราะว่ามันกินแบตเกินไปนะครับ สมมติว่าแบบเราเปิดกุญแจทิ้งไว้แบบนี้มันก็หมดได้นะครับแบตนะ เพราะว่ามันไฟมันค้างใช่ไหมล่ะประมาณนั้นนะครับ เครื่องก็53เนี่ยแหละเรือนตัวนี้ก็28มิลเหมือนเดิมนะครับผมแบบหัวฉีดอะไรเราก็ยังใส่เหมือนเดิมๆเหมือนคลิปก่อนแต่ก่อนเลยนะครับผมทุกคนโอเค อันนี้ก็จะเป็น ท่อโอราชบุรีนะครับ ทุกคนคอก็ประมาณ28นะครับ ท่อโอพาเปิด พาหมกครับทุกคนนะ แต่ว่าขี่ไปขี่มา มันเปิดเองแล้วทุกคนนะ อันนี้ก็พักทงพักเท้าใส่ครบนะเห็นไหมอันนี้ก็คนซ้อนได้ปกตินะครับนี่ แต่ว่าพวก ขาสตาร์ทขาเกียร์เราก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคนมันไม่มีงบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไปเรียนด้วยไปอะไรด้วย ก็เลยต้องใช้ตังค์ไปเรียนนิดนึงนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับผมทุกคน นี่เห็นไหมน็อตโช้คก็ยังเป็นน็อตพอตอยู่นะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนมาดูใกล้ๆดิเห็นไหม เนี่ยจะเป็นน็อตพอตนะครับ สีฟ้าเลย เห็นไหมนั่นแหละ โช้คหลังก็ใช้เหมือนเดิมครับ โช้คเดิมหูโหลดนะครับผมไม่ได้ตัดสปริงไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็ ขอบล้อหลังก็ 1.2 เหมือนกัน จะมีรอยดุ้งด้วยเห็นไหม นะ อันนี้ก็ใส่ดุมย่อนะครับของโบชิ10 เดือนแล้วทุกคน 11 เดือนแล้ว โอ้โหยังไม่หลวมยังไม่อะไรเลยนะนี่เห็นไหม ยังสวยๆอยู่เลยแววอยู่เลยนะครับ ขอบก็ 1.2 แล้วก็ยางหลัง 50/85 นะครับผมขอ 17 อาจจะดูแบบเล็กกว่าข้างหน้านิดนึงนะครับทุกคนนะ นี่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการเปลี่ยนไง ถ้าเราเปลี่ยนเราก็จะใช้เป็น พวก 50/100 นะครับทุกคนมันค่อยจะใหญ่นะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ เจริญผล CH เหมือนเดิมนะครับผมหรือ JRP นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เป็นเบาะเดิมๆเป็นก็คือเรากด U-Box นะทุกคนมันก็เลยเป็น2พักแบบนี้นะครับกล้องเห็นเบาะไหมนี่เห็นเบาะไหม เห็นอยู่ใช่ไหม นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เราพูดแรงไม่ได้เสียงตะคอกแรงไม่ได้นะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยสบายนะครับ <coughs> นั่นแหละ นี่ก็เป็นเบาะเดิมเลยนะครับ นี่เห็นไหมงอได้ด้วยประมาณนี้น้ำมันก็เติม 95 ครับ ประมาณนี้ มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ เอาเว้ยอย่าบ่นดิดูสติกเกอร์หลังรถเห็นไหม ยังเหมือนเดิมติดไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็ เราได้ทำการเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับ เป็น 13 13 26 นะครับ เพราะว่าตอนที่เราใส่ 14 26 มัน รู้สึกว่ารถ มันยาวไปอะทุกคน มันมาช้านะ ผมก็เลยลงสเตอร์หน้าเป็น 13 นะครับ 13 26 ก็เท่าๆกับ 14 28ละมั้งทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นนี่พักตรงพักเท้าก็ใส่ครบนะครับ แล้วก็ arm ก็เหมือนเดิมนะครับ arm ยืด arm ย่นแล้วก็เราก็ยืดออกนะครับ ทรงก็ประมาณนี้เลยทุกคนไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรเราค่อยมาจัด arm ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ดุมหลังเดิมนะครับผมเปลี่ยนโช้คด้วยเปลี่ยนโช้คด้วย เบาะทุกคนก็ไม่รู้อะทุกคนอยากใส่เบาะบอยนะอยากใส่เบาะบอยของไอตัวใหม่นะครับ แล้วก็ว่าจะทำชุดสีตัวใหม่ไม่รู้จะคือไหมนะครับทุกคนล้อก็จะเปลี่ยนนะครับทำโฉมใหม่หมดเลยนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับทรง นี่แหละทุกคนทรงรถเราก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ย มาดูข้ามมาฝั่งนี้เลย นี่ถ่ายให้ดูทรงดู <coughs> ก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้รถก็คือเรายังไม่ได้ล้างนะทุกคนเรามาถ่ายให้ดูเฉยๆนะนี่ นะครับ เพราะว่าเป็นรีบนะครับ มันเลิกเรียนนะทุกคนก็เลย อันนี้นะเพิ่งเลิกเรียนแล้วก็มาถ่ายคลิปทุกวันเลย บางวันก็มีการบ้านมีงานด้วย ก็ไม่ได้ลงนะครับผมก็ประมาณนี้ นี่แหละทุกคนสำหรับทรงน้องแดงจี๊ดนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนไว้เรามีตังมีงบเราค่อยมาจัดใส่ดุมใส่อะไรนะครับ เพิ่มเติมมากมายนะครับ เพราะว่าอะไรทรงแว้นมันยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะเพราะว่าตากล้องก็เริ่มรำคาญกูแล้วทุกคน นะทุกคนนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยมาแจกทรงน้องแดงจี๊ดนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ กด Subscribe ด้วยให้มันถึง 5,000 นะครับผมตอนนี้ก็
5 ล้าน
4,000 กว่าแล้ว เฮ้ย 5 ล้านเลยดิ
<laughs>
ที่ว่าไอ้ตากล้องมันไอ้ตั้งชื่ออะไรนะมีว่าอะไรนะแดงอะไรนะ
5 ล้านจะเปิดเพลงอะ แดงแจ๊ด
แดงแจ๊ดเย็ดเข้โคตรเท่เลยทุกคนชอบไหมชอบไหมชอบก็เม้นบวก1มานะครับสำหรับใครที่แบบอยากให้มิโอน้องมิโอชื่อแดงแจ๊ดนะครับผมทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันใครอยากให้ทำอะไรก็ลองเม้นเข้ามานะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ขาดคอนเทนต์อยู่นะทุกคนนะคลิปหน้าเดี๋ยวเราอาจจะเอาแดงจี๊ดไปลอง test ดูนะครับเราเปลี่ยนสเตอร์มาแล้วไม่รู้ว่ารถมันจะยาวหรือสั้นยังไงนะครับอาการรถมันจะเป็นยังไงโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับโอเคไป